Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr. Morgan มาพูดคุยเรื่องของดนตรีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพูดถึง เรื่องการฝึกฝนกีตาร์การฝึกฝนดนตรีนี่แหละครับ ต้องย้อนกลับไปหน่อยว่า จริงๆในยุคถ้าใครที่ฟังเพลงอย่างรุ่นของผมเนี่ย ฟังเพลงร็อกสมัยนู้นนะครับ 3-40 ปีที่แล้วเนี่ยเพลงที่เราคุ้นเคยปัจจุบันเนี่ยก็คือเพลงดังในยุคสมัยก่อน เช่น Smoke on the Water Highway Star นะครับ เพลง High Flyer Rock Bottom นะครับ Mr. Crowley เพลงพวกนี้อายุ 3-40 ปีแล้วทั้งนั้นนะครับ ซึ่งทำให้ สมัยก่อนเวลาเราฟังแล้วก็อยากจะแกะมาเล่นนะบางทีก็แกะได้บ้างไม่ได้บ้าง มันไม่มีสื่อการสอนมัน YouTube อะไรไม่มีนะครับ ก็ต้องมาแกะกันด้วยม้วนเทปคลาสเซ็ตซึ่งมันก็ ลำบากมากเลยทีเดียว แต่ก็ฝึกฝนให้คนที่ต้องใช้หูในการฟังแล้วก็มานั่งแกะทีละเม็ดอะว่า มันเล่นยังไงเพลงนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้แทบจะลืมหมดแล้ว <laughs> ซึ่ง โอ้โหกว่าจะได้เนี่ยนะมันยากมากเลยอะแล้วก็ไม่รู้ตรงหรือไม่ตรงเป๊ะหรือไม่เป๊ะก็ไม่รู้นะฮะก็เดาเดามั่วๆไปงั้นนะฮะก็ ฟังอย่างเดียวเลยแล้วไม่รู้เขาเล่นยังไงนะครับ เพิ่งมาเห็นในตอนหลังนี่แหละตอนที่ก็มี YouTube มีคนสอนเยอะแยะมากมายนะครับ หลายๆเพลงยุคของผมนี่ผมจะชอบพวก Randy Rhoads นะ โอ้ยุคนั้นนี่ เล่นแบบนี้นี่มันสะใจมากนะครับ คืออย่าง Randy Rhoads นี่เป็นมือกีตาร์ขวัญใจผมเลยผมก็ต้องฝึก เพลงของเขาเล่นเพลงของเขาเนี่ยฮะ Goodbye to Romance Mr. Crowley Suicide Solution มีเยอะแยะมากมายครับเพลงที่ ของ Randy Rhoads ซึ่งทำงานร่วมกับ Ozzy Osbourne นะครับ ในยุคโน้นเนี่ยการเข้าถึงดนตรีเนี่ย มันเข้าถึงง่ายแต่ว่าให้เข้าถึง เรื่องของ หลักวิชาการมันยากมากนะครับซึ่ง การที่จะเล่นได้เนี่ยโอ้โหมันยากมาก ผมยกตัวอย่างอย่างเพลงของพวก Scorpion เนี่ย เสียงกีตาร์แบบนี้นี่คือหลงไหลมากมันจะต้องมีคอรัสมี flanger มี delay ประมาณนี้ Always Somewhere อย่างเงี้ย หรือจะเป็น สกอร์เปียนเป็นวงดนตรีที่ผมฟังมาตั้งแต่แรกๆนะครับ ถ้าพูดถึงเพลงไทยก่อน เพลงไทยถ้าเกิดฟังในยุคแรกเลยเนี่ย ก็จะเป็นที่ผมฝึกกีตาร์เพลงแรกเลยนะ ผม เคยได้ยินเพลงเรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียง <laughs> นี่แหละเพลงแรกผมจำได้เลย ทุกวันนี้ผมยังจำไม่ได้ว่าชื่อเพลงอะไรเนี่ย เนื่องจากมันมีคอร์ด C มี A minor มี F B G เนี่ย C คอร์ดครองโลกเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ย ฝึกง่ายนะครับ หรืออย่างเพลงคาราบาวเนี่ยนะผมว่าก็ต้องผ่านมา ลุงขี้เมา คนเก็บฟืนนะฮะมนต์เพลงคาราบาวอย่างเงี้ยนะฮะ มือกีตาร์ในยุคเก่าเวลาฝึกเล่นเพลงก็ต้อง บนเพลงคาราบาวก็ไม่ควรพลาด <laughs> นี่คือที่มาที่ไปของการฝึกเล่นดนตรีในยุคเก่าๆก็จะมีเพลงแบบเนี้ย ซึ่งตอนนั้นผมจำได้ว่าเพลงร็อกอย่างเดียวลานก็ยังไม่มีนะครับหินเหล็กไฟก็ยังไม่มีเป้ไฮร็อกในยุคนั้นก็ยังไม่เกิดนะครับก็จะมีเพลงพวกนี้ให้เราฝึก คาราบาวก็ยังจะเป็นเหมือนอะคูสติกเป็นยุคแบบเพื่อชีวิตนะครับดนตรีจะไม่หนักมาก เราจะฝึกเล่นเพลงแบบนี้ ซึ่งถ้าจะฟังเพลงไทยเนี่ยก็ คงไม่พ้นเพลงแบบนี้เพลงวงชาตรีอธิษฐานรักอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปหาใจคราวนั้นฉันยังจดจำนี่แหละยุคนั้นนะฮะ พอมาเล่นกีตาร์เนี่ยก็เราเล่นตามหนังสือใช่ไหมครับมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่นตามหนังสือคอร์ดก็ว่าไป ทีนี้พอมาถึงเพลงฝรั่งเนี่ยเพลงที่เราเล่นในยุคนั้นก็จะเป็น วง อย่างเช่นอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับคือ UFO Rock Bottom High Flyer หรือ Scorpion Always Somewhere Holiday Rock You Like a Hurricane พวก Cinderella พวก White Lion นะครับ White Snake แล้วหลังๆก็ นี่มา Ozzy Osbourne อย่างที่เล่นไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีเพลง เป็นร็อกแบบนี้นะครับ มา Gary Moore นะครับก็มา Skid Row นะครับ Bon Jovi นี่ไม่ได้ฟังเลยเพราะว่า ถ้าเกิดใครที่ติดตาม หนังสือ Quiet Storm ของไทยเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยคือเขาจะ นำเสนอเรื่องราวที่ Metallica กับ Bon Jovi เนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบกัน <laughs> คือเขาบอกว่า Bon Jovi เนี่ยไม่ใช่แนวร็อกนะ เป็นร็อกนกแก้วนกขุนทองแน่ ซึ่งเราก็จะพลอยที่จะไม่ชอบ Bon Jovi ไปด้วยตอนนั้นนะฮะก็จะมาชอบ Metallica นะครับซึ่งก็ติดตามอ่านประวัติของวงดนตรีเหล่านี้แหละครับแล้วมาฝึก Pink Floyd นะครับวงที่เล่นไม่พลาดเลยก็ต้องแน่นอนนะครับวงนี่ Deep Purple Deep Purple UFO นะครับพอหลังจากนั้นก็จะเริ่มมาเป็นพวก Guitar Hero นะครับ Guitar Hero ก็จะมี ใครล่ะครับ Steve Vai Steve Vai นี่ For the Love of God นะครับ Joe Satriani นะครับซึ่งก็ สมัยนั้นนี่ ผมก็ ไม่ค่อยชอบตอนแรกก็ยังไม่ได้ชอบ Joe Satriani เท่าไหร่นะครับก็จะชอบ Randy Rhoads มากกว่า ซึ่ง Steve Vai เนี่ยนะจำไม่ได้แน่นะ <laughs> เพลงนี้แหละ <laughs> ลืมหมดแล้วนะครับเพลงพวกนี้ต้องแกะต้องเล่น มันแกะกันจนม้วนเทปยืดยานกันไปเลยทีเดียว เพลง ของโจนี่อย่างเช่นพวก Always With Me Always With You นะครับหรือ Surfing with the Alien นะ หลังๆมาผมก็เริ่ม คือเมื่อก่อนมันจะเป็นพวก hair band อ่ะคือพวกผมยาวๆใช่ไหมครับ พวก Whitesnake Cinderella แล้วเวลาเล่นเนี่ยเราก็จะตามประวัติของแต่ละวงไปนะครับแต่ว่าวงนี้ไปเล่นให้ใครอะไรยังไงฉะนั้นลูกเล่นที่เราฝึกเนี่ย ก็จะเริ่มมาจากตรงนี้แหละตอนหลังก็เริ่มจะมาโจใช่ไหมฮะมาเอ็งวี่นะครับก็มาวินนี่มัวพอลกิลเบิร์ตนี่นะครับมาแล้วนะ ซึ่งสมัยนั้น Dream Theater ยังไม่ได้ รู้จักอะไรนะครับไม่รู้ยังไงก็จะมาฟังในหลังๆแล้วผมมาฟัง progressive ยุคหลังแล้วก่อนหน้านี้จะเป็นพวก Rock and Roll แต่ว่าจริงๆพวก Rolling Stone นี่ไม่ฟังนะมันฟังเป็น มันลึกไปอ่ะคือ เก่าไปอ่ะสำหรับผมนะผมก็จะมาหนักในพวก Ozzy Osbourne เป็นหลักนะครับพวก Metallica นี่ก็ยุคหลังแต่ผมจะฟัง Ozzy Osbourne เนี่ย Scorpion เนี่ยนะพวกนี้เยอะนะครับพอมา Ozzy Osbourne ก็มาคลั่งไคล้ Randy Rhoads แล้วก็มาคลั่งไคล้ตอนหลังก็มาคลั่งไคล้พวกมือกีตาร์ฮีโร่พวก Joe Satriani เนี่ยพวก Steve Vai Vinnie Moore เนี่ยตอนหลังมาวุ่นวายอยู่แถวนี้นะฮะเอ็งวี่นะครับซึ่ง พอมาถึงยุคนี้ต้องมานั่งแกะลูกเล่นที่เป็นคืออย่างยุคของพวก ผมยกตัวอย่างนะครับอย่าง ยุคของ Steve Vai เป็นยุคที่ ใช้เอฟเฟกต์เยอะอะแล้วเราหายากหาไม่มีอ่ะมัน ไม่รู้หามาจากไหน ซึ่งเป็นยุคที่ เรียกง่ายๆว่าเพลงฟังอ่ะเข้าไม่ถึง <laughs> ได้สักเพลงนึงก็แก่กันอยู่อย่าง For the Love of God เนี่ยเราก็จะแก่กันอยู่นะครับทุกคนแหละ แต่พอเพลงอื่นๆโหมันยากมากอ่ะเขาใช้คันโยกเขาใช้เอฟเฟกต์เยอะไปหมดเลยนะครับเราได้แต่ฟัง มาถึง Joe Satriani ก็ได้แต่ฟังเหมือนกันแต่ชื่นชอบลูกเล่นมานะครับ มาถึงยุคหลังๆอย่างพวก Dream Theater นี่ก็คือไว้ฟังอะเล่นไม่ค่อยได้เลย คือมันคนละแนวแล้วล่ะ เรามันเป็นรุ่นเก่านะครับ ถ้าอย่างพวก Rock and Roll ผมยกตัวอย่างอย่างพวก Rock and Roll ยุคนู้นก็จะ คือเสียง distortion มันจะน้อยหน่อยเป็น overdrive เสียงแตกเบาๆนะครับ พวกอะไรนะ พวก Led Zeppelin หรือเป็นพวก ยุคของ Van Halen เองนี่ Van Halen ก็ไม่ได้เสียงแตกเยอะมากนะครับ แต่เขาลีลาการเล่นเนี่ยคือคนเดียวเอาอยู่หมดเลย ฉะนั้นเวลามือกีตาร์ของเมืองไทยเล่นเนี่ย ก็ถ้าไม่เก่งจริงไม่ค่อยไปเล่นหรอกเพลงของเขานะครับ อย่างพวก Van Halen เนี่ยโอ้โห เล่นยากมาก คือเล่นคนเดียวต้องเอาอยู่ให้ได้นะครับ ดังนั้น ในยุคนั้นก็จะไปคลั่งไคล้มือกีตาร์ที่ คล้ายๆกับอย่าง Randy Rhoads เนี่ยแหละครับ ก็คือ มีลูก riff แล้วก็มีโซโล่นะฮะ พอมา Guitar Hero เนี่ยก็คือโซโล่ทั้งเพลง อัลบั้มเลยเขาเรียกโซโล่อัลบั้มไม่มีเนื้อร้องอะไรเลยนะ โอ้โห สนุกมากเลยนะฮะ ถูกใจเหลือเกิน <laughs> เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลูกเล่นสมัยก่อนเวลาเราฝึกเนี่ย เวลาเราฝึกก็จะมีเช่นลูกเล่นพวกพื้นฐาน คือต้องฝึกลูกเล่นพวกนี้หรือจะเป็นพวก sweep picking tapping บ้าง จริงๆแล้ว พวกลูกเล่นอย่างผมยกตัวอย่างอย่างพวก sweep เนี่ย มันก็เกิดมาในยุคนึงและหลังๆก็ไม่ค่อยมีคนจะใช้กันมากนะครับ มันเหมือนก็เกิดมาในยุคประมาณ 80 90 นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเยอะ เราพยายามจะ เลียนแบบ เขาเรียกเลียนแบบ ไอดอลของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เราชอบ เราก็จะพยายามเลียนแบบมัน ว่า ลีลาการเล่นของแต่ละลูกเล่นเป็นยังไง เราพยายามแกะออกมา เขาเล่นอะไรมั่ง เขา ว่ากันไปนะตามภาษา ซึ่งพอเป็นอย่างนี้เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยผมว่าแม้กระทั่งศิลปินไทยหลายๆคนที่เป็น มือกีตาร์ก็มักจะได้อิทธิพลมาเยอะมาก เวลาทำเพลงเวลาเล่นก็จะเอามาจากตรงนี้แหละ เพราะมันรู้สึกมันหวือหวา มันชื่นชอบมาก พอมายุคหนึ่งที่ศิลปินไทยเกิดเพลงร็อกขึ้นมาชัดเจน อย่างเช่นพวกวงไฮร็อกที่เกิดขึ้นมา แบบบนดินชัดเจนอยู่ค่าย RS เนี่ยนะครับก็ขึ้นมาแบบเปรี้ยงปร้างมากๆนะครับเรามีของดิโอลานมียุคหินเหล็กไฟมาในยุคหลังเนี่ยนะครับก็เริ่ม หลังร็อกเคสตราเนี่ยนะครับมีเพลงร็อกเข้ามาทำให้คนไทยเนี่ย ผมถือว่าบูมมากๆเลยในยุคนั้นเนี่ยศิลปินร็อกนี่ออกมากันเป็นว่าเล่นแล้วก็มี Blackhead มียูเรเนียม จนกระทั่งมาถึงยุคหลังๆเนี่ยนะ แล้วก็ตายหายกันไปนะฮะ คือมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งซึ่งแม้กระทั่งในต่างประเทศเองร็อกก็หายกันไปแล้วก็แตกแขนงออกไปมากลายมาเป็น อะไรนะ alternative หรือพวกอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนร็อกในยุคโบราณรุ่นเก่าๆ80 90พวกนี้มันก็ตายไปตามคนเล่นนะเพราะคนเล่นก็ตายเหมือนกันนะ ไปดูสิครับ ไม่ตายก็แก่มากอย่าง AC/DC เนี่ยโอ้โห โจ ซัสเตนี่เนี่ยอายุ60กว่าเลยนะสตีฟไวพวกนี้นะครับแม้กระทั่งแวนฮาเลนเนี่ยเขาก็ไปแล้วอ่ะนะครับ แม้กระทั่งอย่างจอห์นลอร์ด Deep Purple นี่ก็ไปแล้วนะครับซึ่งแต่ละคนนี่ 8-90 กันแล้วนะครับมันก็เป็นไปตามเวลาฉะนั้นคนเล่นก็ตายคนฟังก็ตาย <laughs> มันก็เลยต้องตายไปตามนะ ซึ่งรุ่นใหม่ๆมาจะเป็นพวกบลูพวกอะไรอย่างจอห์นเมเยอร์เนี่ยก็เกิด ขึ้นมาเป็นละลอกละลอกไปนะครับมือกีตาร์ฮีโร่คนสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นอย่างเช่นนูโน่เบนเดคอตนะครับ Extreme หรือพวกนี้นะฮะ ที่หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยเป็นกีตาร์ฮีโร่แล้วนะครับนี่คือที่มาที่ไปของการเล่นดนตรีการฟังเพลงซึ่งต้องบอกว่า ถ้าเราไล่เรียงกันมาเนี่ย คนในยุคผมเนี่ยเวลาฟังเพลงอ่ะฟังจริงๆอ่ะคือฟังทุกเม็ด แล้วก็ เลียนแบบเก่งนักหนานะเพราะว่า เราฟังเยอะอ่ะแล้วก็เก็บรายละเอียดมาก บางคนก็ยังติดลูกเล่นแบบเดิมๆมาอยู่เลยนะฮะ มันฝังใจอ่ะ แล้วก็ ชอบศิลปินคนไหนก็มีความรู้สึกฝังใจอยู่นะครับหลายๆศิลปินเนี่ยผมไม่เคยคิดนะว่าผมจะได้ดูคอนเสิร์ตของเขาแต่ก็พอได้ดูคอนเสิร์ตแล้วแหมชื่นใจจริงๆ หลายๆวงนะครับอย่างวง Queen เนี่ยมาเล่นที่เมืองไทยเราได้ดู Metallica นะครับ อีริค แคลปตันโจ เซทรานีสตีฟไวเอ็งเว่ พอลกิลเบิร์ตนูโน่เห็นไหมครับวงแบบนี้มาเล่นในเมืองไทยได้หมดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าคีทาโร่มาหมดนะครับมาเมืองไทยหมดเลย ซึ่งตอนนู้นไม่มีโอกาส นะครับแต่พอยุคหลังเนี่ยมีโอกาสมากที่ได้ดูศิลปิน Dream Theater ดูหลายรอบเลย นะครับ คือกลายเป็นว่า เขาก็ยังไม่ตายนะ <laughs> เขาก็ยังมาเล่นคอนเสิร์ต Scorpion อย่างเงี้ยนะผมต้องตามไปดูที่สิงคโปร์ อีริค แคลปตันไปที่สิงคโปร์เพราะเมืองไทยไม่ได้เล่นก็ต้องไปดูในแถบเอเชียโจเซทานี่ก็ต้องไปถึงเกาหลีนะครับก็ไปดูนะครับมาที่เมืองไทยด้วย Dream Theater เนี่ย โอกาสของการไปฟังเนี่ย มันเป็นความรู้สึกบรรยากาศมากกว่า ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องมาโซโล่แบบเดิมๆนะ ไมเคิลเชงเกอร์เนี่ย ไมเคิลเชงเกอร์บอกว่าจะให้ผมโซโล่ Rock Bottom แบบเดิมๆอยู่ตลอดพันรอบได้ยังไง ผมก็ต้องเบื่อบ้าง ผมต้องเปลี่ยนบ้างเป็นธรรมดานะครับ Michael Schenker เนี่ยคือ MSG Group เนี่ยนะครับ ก็ Michael Schenker Group ก็เคยอยู่กับ Scorpion เคยอยู่กับวง Rock Bottom UFO ใช่ไหม ก็เป็นผู้ก่อตั้งนะฉะนั้นเขาก็ต้องเบื่อบ้างก็ต้องเปลี่ยนอะไรไปบ้าง เราเองไปฟังเราก็ยังรู้สึกว่าอยากจะได้ฟังแบบเดิมๆ แต่ก็มีกลิ่นอายของรุ่นใหม่เข้าไปปัจจุบันเข้าไป นี่คือเรื่องราวของดนตรีที่ต้องบอกว่า การไปฟังเพลง การย้อนกลับไป มันก็เป็นการหวนรำลึกถึงอดีตนะครับ คนแก่ก็มักจะพูดเรื่องเก่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเรื่องใหม่ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร ต้องพูดเรื่องเก่าๆย้อนไป <laughs> แต่ พื้นฐานของดนตรีในยุคเก่าเนี่ยก็ได้วางรากฐานมาให้จนถึงยุคปัจจุบัน ฉะนั้น การฝึก คอร์ด ฝึกสเกล ฝึกโหมด ฝึกเทคนิคต่างๆ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ กี่ปีร้อยปีพันปี ลูกเล่นกีตาร์ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรออกไปมากมาย อย่างที่เปลี่ยนไปก็อาจจะเป็นพวกเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับ แต่ลูกเล่นอย่างอื่นมันก็คงซ้ำๆเดิมๆนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะไปเรียงร้อยยังไง กัด pick มันก็วนๆอยู่แถวๆนี้แหละครับ แต่ว่าคุณจะเรียงร้อยยังไงให้มันรู้สึกว่ามันใช่นะฮะ อ่ะ ก็พูดมาซะเยอะเลยก็เล่าสู่กันฟังนะครับ บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศสบายๆวันนี้ก็เลย อยากจะเล่าเรื่องของดนตรีให้ฟังบ้าง ฟังไปเพลินๆนะอย่าไปคิดอะไรมาก ถือว่า มาฟังสนุกสนานแสดงความคิดเห็นกันขำๆนะ มีความสุขกับการเล่นดนตรีนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย